โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย ร้านทองแท้ออโรรา The First Tour and Travel หลังจากอิ่มท้องกับอาหารแล้ว ช่วงนี้เรามาดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติ และความสนุกที่ G Farm กันต่อเลยดีกว่าครับ G Farm เกิดจากความเชื่อในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง อยากจะให้เป็นสถานที่แสดงพื้นที่การเกษตรแบบผสมผสาน และการสันทนาการกึ่งคนเมือง เพื่อสะท้อนแนวคิดการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และที่นี่ยังมีกิจกรรมให้เด็กๆ ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นด้วยครับ
คืออาหารบนโต๊ะที่เราทานเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมาจากแถวๆนี้หมดเลยเนาะมีอะไรบ้างครับพี่ออนแถวเนี้ย
ปกติก็จะมีเป็นพวกผักบุ้งผักคะน้า
อืม
พวกขิงข่าตะไคร้ผักในครัวสวนครัวทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า
ส่วนมากที่เนี่ยเราเหมือนกับว่าอยู่เหมือนเราอยู่บ้านเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปทำงานที่ในเมืองเนี่ยเราหนีความวุ่นวายมาแล้วก็จะมาใช้ชีวิตสงบเงียบๆอยู่
ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับสเปซให้เด็กได้ใช้เวลากับธรรมชาติก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆมาเล่นกันเรามาปลูกผักมาอะไรใช่ไหมพี่เข้าใจวิถีชีวิต
ใช่ ให้เขาเรียนรู้วิถีธรรมชาตินะคะ
เออ
ซึ่งสมัยเนี้ยถ้าเกิดอยู่ในเมืองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้สัมผัสพวกดินพวกนี้
อืม
ส่วนมากจะเป็นคอนกรีต แต่อย่างเงี้ยมาเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่ในเนี้ยมากขึ้น
แล้วเด็กพวกนี้เวลาเขามาก็คือเป็นผู้ปกครองพามาเนี่ยแหละ
ผู้ชายผู้ปกครองพามา พามาผู้ปกครองก็จะนั่งอยู่แถวเนี้ยปล่อยให้เด็กให้ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหารสัตว์พวกเนี้ยค่ะ นั่งเล่นกันอยู่
ต้องต้องมีค่าใช้จ่ายไหมครับเวลามาก็ต้องก็ต้องมี
จริงๆเราเปิดให้เข้าชมแบบเดินได้ตามสบายฟรีเลยค่ะนี่
มันปลุกจิตวิญญาณความเป็นเด็กในตัวจริงๆเลยเนี่ย สวัสดีครับ พี่เล่นได้คนได้ไหมครับ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่เป็ดกันนะครับ เป็นไข่เป็ดสมุนไพร
เย้ เย้
เอาแล้วหนึ่งสองสามรวมตัว
ไปเพื่อนเพื่อน
รวมคนเด็กๆครับ
เพื่อนเพื่อนๆไปเร็ว
ตามมาตามครูกุ้งมาเลย
ไป ตอนนี้เราจะมาเก็บไข่เป็ดกันแล้วนะครับทุกคนเป็นไข่เป็ดออร์แกนิก
นะลูก อ่า แบ่งกลุ่มก่อน ใครอยู่กับใคร อ่า นี่สะอันนี้หนึ่งตะกร้า อ่านี่ลุงกุ้งรวมให้ นี่ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นสามคนนี้ นี่นะ อ่า หนึ่ง สอง สาม เราจะเข้ากรงแล้วนะครับ
เพื่อนๆอย่าทิ้งเรานะดูแลเราด้วยนะ
อ่า
ไป ผม enjoy กับการ
เป็น ลูกค้าประจำ
ได้มองสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มากเลยอะ <laughs> คิดว่าหลายๆคนถ้าได้มาที่นี่น่าจะแบบรู้สึกว่ามันผ่อนคลายแล้วก็มันเหมือนได้พักผ่อนนะ
อันนี้เดี๋ยวเราแจกข้าวแล้วจะยืนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ ต้นข้าวอันนี้เป็นข้าวพันธุ์ไรเบอรี่นะครับ
อืม
แต่ที่จีฟาร์มปลูกไว้ไม่ได้ไว้เก็บเกี่ยว เอาไว้ให้นกตามธรรมชาติรับประทาน
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นอาหารนกหมดเลยเหรอครับโอ้โห
คือนกก็จะมาเก็บกิน ใช่ครับ ไม่เคยเก็บเกี่ยวขึ้นมาเลยครับ เราจะเอาเฉพาะฟางอย่างเดียว
โห แสดงว่าเรากำลังปลูกข้าวให้นกมากินเป็นอาหารเลยนะ
ใช่ครับ เพราะที่นี่จะมีนกกระจาบทองมาช่วงเทศกาลเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้ว
อืม
แต่ตอนนี้เขาไม่มาแล้ว
ครับผมโอ้
ครับเขาจะมาช่วงที่ว่าข้าวกำลังออกรวง
นี่ก็ถ้าปลูกใหม่แล้วก็รอรอบหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นกเขาก็จะมาเก็บเกี่ยวเขาเอง เราจะไม่เก็บเกี่ยว
นี่เพื่อนๆรอบหน้านะเนี่ยเรามาปลูกข้าวเสร็จนะรอบหน้าพอนกมาเราก็มานั่งดูนกกินข้าวที่พวกเราปลูกกันได้นะ
Trick and Trip ธรรมชาติถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่ไม่ควรมองข้าม การพักผ่อนด้วยการออกไปท่องเที่ยว เล่นสนุก ได้ประโยชน์กับธรรมชาตินั้น สามารถเสริมประสบการณ์ที่ดีที่สุดของลูกได้อีกด้วย สิ่งที่ลูกจะได้รับจากธรรมชาติ ได้เรียนรู้จากของจริง เป็นการเรียนรู้ที่สามารถใช้ประสาทได้ทั้ง ห้า ด้าน คือการมอง การได้ยิน การสัมผัส การดมกลิ่น และการรับรส ซึ่งจะทำให้เด็กจดจำสิ่งต่างๆ ได้รวดเร็ว และแม่นยำ มีสุขภาพดี การเล่นกลางแจ้ง ทำให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกาย ได้รับอากาศที่ปลอดโปร่ง ทำให้ร่างกายแข็งแรง ดีทั้งสุขภาพกาย และสุขภาพจิตครับ ที่สำคัญมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ การพบเจอเพื่อน และผู้คนใหม่ๆ มากมาย ลูกจะรู้จักปรับตัวเข้ากับผู้คน สถานการณ์ต่างๆ ได้ดี วันหยุดยาวที่ใกล้จะถึงนี้ ลองหากิจกรรมดีๆ ให้ลูกได้เล่นสนุกกันนะครับ
เนี่ยแหละครับทุกคนความสุขง่ายๆนะครับของพวกเราจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ได้ทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็ได้อิ่มทั้งท้องได้อิ่มทั้งใจ แล้วก็ได้มาเติมพลังบวกกับน้องๆเด็กๆเพื่อนๆแล้วก็ได้มาใช้เวลากับ เจ้าแพะพวกนี้ครับก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะครับกับรายการของเราแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้ความสุขจากที่พวกเรารายการ The First Ultimate ส่งต่อให้ไม่มากก็น้อยนะครับและขอขอบคุณ Emma by เอ็กซ่า จากกรุงไทย เอ็กซ่า ประกันชีวิตครับ Canon Printer ร้านทองแท้ Aurora The First Tour and Travel และทุกๆสถานที่ที่เราไปในวันนี้เลยครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เฉพาะแฟนรายการในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าหนุ่มจีพาไปสูดอากาศธรรมชาติที่ไหน ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง G Farm หรือ ที เอฟ สอง F Farm ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล วันนี้รับไปเลยข้าวแตนและน้ำตาลมะพร้าว ร้านข้าวแตนน้ำแตงโมจากทางรายการจำนวน ห้า รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ชุด เฉพาะแฟนรายการในพื้นที่กรุงเทพเท่านั้น ติดตามกติกาและรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
เตรียมหัวใจและไปพร้อมกัน ลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.